ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับแน่นอนว่า เมื่อกี้ อยากรู้ไหมกูดื่มอะไร ผมดื่มเป็นน้ำที่ทำให้ผมเนี่ย สงบนิ่งครับ มันเป็นเครื่องดื่มที่ทำให้จิตใจของคนเราเนี่ยสงบนิ่งนะไม่ฟุ้งซ่านแล้วก็ จะไม่หลงผิดนะครับแล้วอีกอย่างสิ่งที่มันสำคัญเลยคือมันช่วยส่งเสริมเกี่ยวกับการตัดสินใจนะครับมันเป็นเครื่องดื่มที่ดีมาก <laughs> เอาจริงอะไม่มีอะไรหรอกครับชาเขียวฮะกูกินชาเขียวไอ้เหี้ยแค่นั้นแหละไม่มีอะไรอะ อยากจะพูดอะไรให้มันดูเป็นเรื่องเป็นราว <laughs> จริงมันไม่มีอะไรหรอกมันคือชาเขียวไอ้เหี้ยก็เวลานี้ก็1 ทุ่มนะครับแดกชาเขียวตอน1 ทุ่มมึงคิดว่ากูจะนอนตอนไหนวะ ก็ช่างมัน แต่รู้สึกว่าใครเขา add กูมา ไม่รู้นะครับใคร add มาเนี่ย FC กูไหมเนี่ยถ้า FC กูคอมเมนต์ดิมึงพวกมึงชื่ออะไรวะ <laughs> ใคร add มาไม่รู้นะผมก็ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยเจอนะในเกมไปเล่นที่ไหนมาไม่เคยเจอนะร้านค้ากันเหมือนเดิมท่านผู้ชมนะเมื่อวาน เราเสียตังค์ไปละ1,000ครับ <laughs> วันนี้ขออย่าให้มาอีกนะไอ้เหี้ยสิ่งที่กูจะเอาอ่ะไม่เอานะ เอายังไป โอ้โห <laughs> ว่าแล้วท่านผู้ชมว่าแล้วมันต้องมีอะไรที่กูต้องซื้ออีกแล้วนะครับเพราะว่า คือผมเคยพูดว่าไอ้ skin เหี้ยเนี่ยคือผมว่าถ้ามันมาผมก็จะซื้อนะเพราะว่าเสียงมันเท่เสียงยิงอะไรเงี้ย <laughs> คือมึง แล้วมึงดูดิมึงดู Phantom มึงดูมันมาให้ผม ดีใจกูจะดีใจหรือกูจะเสียใจวะคือกูต้องเสียใจอีกรอบคือมึงคิดภาพนะคือแบบถ้าถัดจากวันเนี้ยแล้วผมก็ไม่รู้มันจะมาอีกทีวันไหนนึกออกปะ <laughs> ไอ้เหี้ยแต่ก็ เอ้ยเดี๋ยวผมขอเวลาแป๊บนึง ผมขอไปเติมกัน
A few moments later.
มาท่านผู้ชมครับมาละเรียบร้อยครับเป็นสิ่งที่ แลกมาด้วยความคุ้มค่านะครับผมอย่าไปคิดอะไรมากนะครับผมไป เรียบร้อยฮะ ผมได้มาครอบครองแล้ววันนี้เดี๋ยวกูจะเล่น skin นี้นั่นแหละนะครับไม่ต้องห่วง แต่สิ่งที่น่าห่วง คือมึงดูนี่ฮะมึงดูนี่ <laughs> สิ่งที่น่าห่วงคือกูไม่มี point up แล้วประเด็นคือ Battle Pass กูก็เต็มแล้วผมต้องรออีกประมาณ10 กว่าวันใช่ไหมเพื่อที่จะให้ pass รี rank กันดีกว่า solo rank นะครับ ขอให้ตานี้ผ่านไปอย่างใสสะอาดนะครับท่านผู้ชมก่อนที่จะไปรับชมท่านผู้ชม ฝากกด sub กด Like ให้ผมด้วยนะครับ ก็ ไป ดูในเกมดีกว่า แน่นอนนะผู้ชม มาครับ คือไม่ต้องแปลกใจนะที่เห็นผมกด duelist คือจริง ๆ ผมไม่ได้อยากเล่นแล้วแต่ว่ามันว่าง ซึ่งทุกวันนี้ผมก็ยังไม่รู้นะครับว่าตัวเองจะเล่น role ไหนดีที่สุดนะ ผมเล่นแม่งทุก role เลยเฮียพูดจริงๆนะครับปะขอเป็นเกมที่ดีนะครับ ผมว่าสแกนเราน่าจะตึงนะเพราะเขาเลือกมาก่อนเลยแต่ว่าผมว่านะ Cypher อยู่ตลาดปะเดี๋ยว ดิ้งครับวันดิ้งดิ้งมากเมื่อกี้ดิ้ง
Still in sight.
โอ้ยเฮียเอาแล้วกู80 เฟส
To B, to B.
80เฟสเพื่อนผมคิดว่าเพื่อนจะตามนะครับเมื่อกี้เลยพ่นมาก่อนเลยเฟสโลครับ สวย สวย
Go, go.
ไอ้เฮียเจ็ดสวย
One enemy remaining.
ไปซ้ายแล้วใครมันเจ็บวะ เอื้อเอื้อเลย <laughs> อ้าว
Help me.
Spike down B.
ค่อยๆครับใจเย็นนะวางบอมแล้วค่อยเล่นครับ มาแล้วครับอยู่ที่เดิมฮะฟอสปิดกันทั้งสอง
Our spike carrier is killed.
เฮ้ย โอ้โห
Last one.
ตกใจหมดนะครับ ไปก็ไม่มีใครเอาอีกไอ้เฮียเอ้ยชิบหายเดี๋ยวกูวางให้ก็ได้เอาไหมไอ้เฮียด้วยลิสเนี่ย
Enemy spotted.
Spike drop.
Reloading.
Cutting their vision.
ตลาดตัวตลาด
Cutting their vision. You're nothing. One enemy remaining.
Enemy kill.
ตลาดตลาดให้เจอเป็นคนสุดท้ายโทษโทษโทษอินไปหน่อยครับอินเพลงมาหน่อย <laughs> ตอนนั้นนะเจ็ดตกลงกันไว้เพื่อน สวยมากเพื่อน โลโลซิกตี้ป่ะ
I'm drone, so long.
โอเคโดนปะ
Still in sight.
It's smoke, one is smoke.
Yo! Nice.
โอ้ไปทับเลยวะเฮ้ยอย่าไปกลัวครับผมมั่นใจเข้าไว้ เออเสียงเกมแม่งดังว่ะหูกูจะแตกอะเฮ้ย เอาดิ เออ สวยครับเฟดอินไซด์โอเมนน่าจะไซส์เหมือนกันโอเมนทาวเวอร์นะครับ
One one.
เออ
Go, go.
อุ้ยชิบหายละ
Last player standing.
Low, low.
One enemy remaining.
Long, long, long.
อุ้ยสวยครับ
NT, bro.
ผมจะบอกผมมีเคล็ดลับที่ทำให้การเล่น duelist เนี่ยสำเร็จไปได้ด้วยดีนะ
Need a drop.
ก็คือมีคำพูดหนึ่งนะครับ ความโกลาหลคือพลังที่แท้จริงนะครับคำพูดนี้มาจากไฮยาเตะ <laughs> ROV
Go C. Go.
เบียร์ ROV อะไรเหี้ยเรียกว่าโลเบียร์ ROV ไอ้สัส มาดิเฮียโลนะโดนไปนัดหนึ่งไม่โลหรอก40เจ็ดไปเจ็ด เจ็ดสวย
One enemy remaining.
Nice.
เออ
Nice.
แล้วหมาใครเห่าวะไอ้เหี้ย <laughs> มึงเชื่อกูยังท่านผู้ชมความกระหนเนี่ยคือพลังที่แท้จริงนะครับบอกละมันต้องเข้าไปแบบว่าให้ศัตรูคิดไม่ได้นะครับมาครับ
Cutting their vision. Cutting their vision. There.
Smoke, smoke.
City, any city.
Done.
โอ้โหปืนจะบ้าเวลาเล่นได้นะครับผมชิลมากจะลงครับกระดาษทูนะครับกระดาษทู
One enemy remaining.
เอ้า เฮียอะไรวะ
Short.
Soft.
Spike down A.
Wait, wait, chill, chill, chill. Reyna, Reyna. Wait, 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 wait.
โทษทีเพื่อนกูพุ่งไปหน่อย
Bro, can you just drone sewer, bro?
เฮ้ยใจเย็นเพื่อนโอเมนตลาดเหรอ
Go see.
โอ้โหหัวใจกูขวัญเอ้ยขวัญมาใจ
Go, go, just go see.
What's that?
โอเมนยืนซีนะไม่ได้ว้ามาซีแน่เลย
Long, carry long.
สวยโอ้ยจะลงโอ้ยชิบหายละ
Spike down C. One enemy remaining.
สวย
Three out of
อ๋อ
I have retrieved the spike.
ชิวนะครับว้าวแม่งเก็บเต็มเลยเหรอตลาดปะโหหลอกครับหลอกหลอกหลอกชิวชิวชิวกด4 วินะผู้ชมเออมีปะ
Still in sight.
Carry inside.
Hey, one flank, one flank.
โอ้ยขบวนเพื่อน สวย
One enemy remaining.
สวย เฟสซีทีว่ามันอะ เจ็ดใจเย็นเพื่อน เออ สวย ไอ้เคลียร์ปะเคลียร์นะ
Can you watch flank, Cypher?
There.
Nowhere to run!
Pathetic.
Heaven, heaven.
Cutting their vision.
I'm watching heaven.
Still in sight.
One enemy remaining.
One in, one in.
Spike down A.
110. Nice.
Two in, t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 wo in.
บอมดับนี้บอมดับนี้บอมดับนี้
Spike, spike A lobby.
Spike's here.
Both side.
บอมอยู่นี่
Two inside.
Maybe go with them, Cypher.
One enemy remaining.
Nice. Side. Long, long.
Long, long, long.
Spike's here.
เออ
You were pitiful.
Nice.
ควยบอมอยู่นี่ไอ้เหี้ย
I saw it.
Still in sight.
Reverse. Yeah.
One in smoke, one in smoke.
โอ้ย
One enemy remaining.
เออ มันสโมกปะ
Spike spotted A.
บอมดับนี่นะชิวอยู่โอ้ยเหี้ยสวยเอารอเอารอสายฟ้าไม่เท่มาก สวยเจ็ด
Cutting their vision.
โอ้ย
Deploying drone.
Adios.
Two, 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 two long, two long.
โอ้โหได้เป็นเดียวเลยเหรอ อยู่ลองไซเฟอร์อยู่ลอง เฮ้ยมึง
I know exactly where you
เวอร์ไปว่ะไซเฟอร์ไง
One enemy remaining.
<laughs> ไอ้เหี้ยนั่งรอไอ้สัตว์
Last player standing.
อ๋อชิบหายแน่ สวยยอดเจ็ตนะครับ
Deep.
Spike down B.
เฮ้ย120 Cypher สวย นั่นแหละสวย
One enemy remaining.
สวย
Reloading.
A วาง A ครับ
Spike planted.
โอ้ย double shot
Heaven, maybe.
เล่นด้วยกันเพื่อนอย่าประมาทนะ
Enemy spotted A.
เพื่อน สวย ผ่านไปได้ดีนะครับเกมนี้ก็เจอทีมที่ดีนะครับผมว่าแม่งดีนะ เจออะไรที่ดีแบบนี้คือด้วยความที่แบบ คือผมรู้สึกนะว่าตอนนี้มันเล่นง่ายมากผมเล่นง่ายมากเลยเว้ยคือว่าทีมเราแบบแต่ละคนอ่ะมันรู้ตำแหน่งรู้หน้าที่เว้ยจริงๆมันไม่ต้องแบบไม่ต้องอะไรเลยอะคือต่างคนต่างมันรู้กันอยู่แล้วอะท่านผู้ชมมันไม่ต้องที่จะมานั่งพูดนั่งบอกกันอะ มันเป็นอะไรที่ดีนะก็สำหรับคลิปนี้ท่านผู้ชมครับ ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ถือว่าชนะไปได้ดีนะครับไม่ได้ หงุดหงิดหรือไม่ได้ฉุนอะไรนะครับก็ถือว่าโอเคเลยแหละตานี้นะครับก็สำหรับ ท่านผู้ชมที่รับชมกันจนจบก็ขอบคุณมากๆเลยขอบคุณจริงๆเลยนะครับสำหรับใครที่ รับชมกันจบนะครับแล้วก็กดแค่กดเข้ามาคลิปเนี้ยก็ขอบคุณละไอ้จริงๆแม่ง ก็ถือว่าให้ความร่วมมือกันแล้วนะท่านผู้ชมนะก็โอเคนะครับ แล้วผมก็ไม่มีอะไรจะพูดนะตอนนี้ก็รู้สึกว่าเหนื่อยนะครับเจ็บคอเหนื่อย <laughs> แต่ก็สำหรับคลิปนี้ครับขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม ไปแล้ว